ปูที่ขุดมาได้ ก็รู้ไหมว่าปูอันไหนตัวผู้ตัวเมีย
นี่ ตัวที่มันไม่มีเส้นตรงเนี้ย แบบขีดๆตรงเนี้ยที่มันเป็นเส้นแบบนี้ คือตัวเมีย ส่วนที่มีขีดแบบเนี้ยคือตัวผู้เดี๋ยว
ไหนขอดูตัวผู้หน่อย
เดี๋ยวหาตัวผู้มาให้ก่อน ออกมาเร็ว อันนี้ก็ตัวเมียทำไมตัวเมีย เนี่ยใช่ไหม
เอากองไว้ตรงนี้เลย
ก็ตัวเมียอีกอ่ะ มีแต่เมีย ใช่ตัวเล็กๆนี้ไหม มันก็อาจจะตัวเล็กน่ารัก
นี่เนี่ยที่กองไว้ตรงนี้
ว้าย ใช่เปล่า อ่า นี่ไง ถ้ามันมีขีดแบบนี้คือตัวผู้ นี่
อันนี้ปูตัวผู้เหรอ
ใช่ตัวผู้
หยิบตัวเมียขึ้นมาตัวหนึ่งเร็ว แล้วก็หงายท้อง
ดูหน่อยสิ
แป๊บนะ หาก่อน
โหเลย ไม่ต้องจำเป็นที่จะเอาตัวเล็กก็ได้
นี่ เห็นไหมสองตัวมันแตกต่างกัน
อ๋อ ฝั่งไหนตัวเมียชูขึ้น
ตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย ตัวเมีย
นี่
ตัวเมีย ตัวเมียอยู่ขวามือ ตัวผู้อยู่
นี่
ซ้ายมือ ไหนโชว์ด้วยกันสิ โอเค
ปล่อยน้อง
ทำไมเกิ้ลจำได้ล่ะ
ขุดปูต่อกันค่ะ